ดวงคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 14-20 กรกฎาคม 2567 นะคะ ในเรื่องงานค่ะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะคุณเป็นคนเก่งนะคะ มีความสามารถนะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่ะ มีการตัดสินใจที่ดีนะคะ หรือว่าคุณอาจจะถูกหัวหน้านะคะ เบรกไม่ให้ทำงานอะไรบางอย่างนะคะ คุณก็ต้องเชื่อนะคะ ถ้าสิ่งที่เขาเตือนเป็นสิ่งที่เขาหวังดีค่ะ งานที่ทำอยู่นะคะ ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เป็นคนที่ทำงานชิ้นนี้ถึงจะสำเร็จนะคะ หรืออาจจะเป็นงานพวกตรวจสอบงานหมอนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะทำงานและให้มีความก้าวหน้านะคะ แนะนำว่าให้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญกับผู้ที่รู้นะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาจุดบกพร่องในการทำงาน จุดด้อยในการทำงานของคุณนะคะ คุณมีความคาดหวังค่ะว่างานของคุณต้องดีขึ้นต้องประสบความสำเร็จนะคะ แนะนำนะคะว่าให้ไปทำบุญที่โรงพยาบาลแม่และเด็กนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องงานค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ